بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราก็กลับมาพบกับการให้ความหมายอัลกุรอานนะครับเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่เราได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานนะครับและวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ในช่วงสุดท้ายของซูเราะห์ญินนะครับหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเล่าให้พวกเราฟังไว้ในอายะห์สุดท้ายที่เราได้เรียนรู้กันในบทเรียนที่แล้วนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้ท่านนบีของพระองค์นะครับได้ประกาศ กับบรรดามุชริกีนอาหรับนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่มีอำนาจในการที่จะให้คุณให้โทษแก่ผู้ใดได้เพราะสิ่งที่ท่านรอซูลมีนั้นก็เพียงแค่หน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญชาให้ท่านรอซูลประกาศคำสั่งของพระองค์ศาสนาของพระองค์ส่วนการที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้รับทางนำด้วยกับความสำเร็จให้ เชื่อมั่นในอิสลามหรือจะได้รับกับการหลงทางนั้นนั่นคือกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์นั่นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวส่วนผู้อื่นนั้นไม่มีผู้ใดสามารถทั้งสิ้นนอกเสียจากสิ่งที่ท่านรอซูลมีนั่นก็คือฮิดายะห์อัลอิรชาดที่หมายถึงการสอนการตักเตือนการว่ากล่าวนะครับส่วนการที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้รับความสำเร็จหรือเข้ารับอิสลามนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกต่อบอกผู้ใดก็ตามที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ไม่ฟังไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตาม คนเหล่านั้นพวกเขาจะได้รับการลงโทษในไฟนรกยะฮันนัมหากว่าการที่เขาปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนที่ทำให้เขาตกศาสนากระทำในบาปที่ทำไปแล้วถึงขั้นตกศาสนาแล้วไม่กลับเนื้อกลับตัวก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะต้องได้รับการลงโทษด้วยกับไฟนรกยะฮันนัมที่อัลลอฮ์บอกว่า พวกเขาจะได้รับการลงโทษในไฟนรกยะฮันนัมและอยู่ในนั้นตลอดกาลฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในอายะที่ยี่สิบสี่นะครับอัลลอฮ์กล่าวบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฮัตตาอิซารอเอามายูอะดูนอัลลอฮ์บอกพวกเขาบอกว่าแล้วหากว่าพวกเขาได้เห็นนะครับเห็นที่นี่หมายถึงอะไรพี่น้องเห็นด้วยกับตา เห็นถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ในวันกิยามะห์เห็นถึงการลงโทษนะครับฟะซะยะอะลามูนะมันอัฎอะฟุนาซิรอวะอะกัลลุอะดะดาพวกเขาจะต้องรู้อย่างแน่นอนในวันนั้นว่าใครกันจะเป็นผู้ช่วยเหลือที่อ่อนแอที่สุดใครกันที่จะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและผู้ใดกันที่จะมีจำนวนน้อยที่สุด นะครับบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานะครับหรือไพร่พลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์คนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์จะไม่มีผู้ใดช่วยเหลือพวกเขาแม้กระทั่งตัวของพวกเขาเองพวกเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวพวกเขาได้และพวกเขาก็จะไม่สามารถช่วยเหลือผู้ใดได้ฉะนั้นเมื่อถึงวันกิยามะห์พวกเขาจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะต้องถูกนำตัวมารวมในวันกิยามะห์ที่ทุ่งมะฮชัรในสภาพตัวคนเดียวเพียงลำพังเหมือนกับวันที่เขาเกิดขึ้นมาในโลกดุนยา แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็กล่าวต่อบอกว่ากุลอินอัดรีอักรีบุมมาตุอาดูนะอัมยะญะอัลุละฮูร็อบบีอะมะดะ มุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวกับพวกเขากล่าวกับบรรดามุชริกินในกลุ่มชนของพวกเจ้า กลุ่มชนของเจ้าบอกว่าแท้ที่จริงท่านรอซูลเนี่ยให้บอกว่าเจ้าเนี่ยไม่รู้คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเวลาใด ที่แน่นอนท่านรอซูลไม่รู้พี่น้องเพียงแค่ท่านรอซูลรู้แค่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้รู้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันศุกร์นะและบอกให้รู้ถึงสัญญาณต่างๆที่เป็นเครื่องหมายที่บอกให้รู้ว่าวันกิยามะห์ใกล้ที่จะถึงแล้วใกล้จะเกิดขึ้นแล้วแต่วันเวลาที่แท้จริงว่าจะเกิดวันไหนเวลาไหนตอนไหนท่านรอซูลไม่ทราบพี่น้องปีไหนอีกกี่ปีอีกเท่าไหร่นะครับและท่านรอซูลอัลลอฮฺตะอาลาก็สั่งให้บอกบอกว่า ท่านรอซูลก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นใกล้นี้หรืออัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้วันกิยามะห์ยืดยาวออกไปข้างหน้าเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้มันเป็นความลับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความรู้ในสิ่งที่เร้นลับนั้นในเรื่องของวันการเกิดวันกิยามะห์นั้นมันเป็นสิทธิ์เฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจึงบอกบอกว่าอาลิมุลฆอยบิพระองค์คือผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งที่เร้นลับ และการที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงบอกว่าพระองค์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่เร้นลับแปลว่าอะไรในเมื่อสิ่งที่เร้นลับพระองค์ยังรอบรู้สิ่งที่เปิดเผยที่มนุษย์ปฏิบัติกันภายนอกเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ก็ทรงทรงย่อมรู้ดีฉะนั้นอัลลอฮฺบอกฟะลายุซฮิรุอะลาฆอยบิฮิอะฮะดะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นความลับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันกิยามะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กที่อยู่ในครรภ์ของมารดาริสกีจะได้เท่าไหร่เขาจะเป็นชาวนรกจะเป็นชาวสวรรค์ จะตายแท้หนหนใดใช่ไหมครับจะได้รับริสกีในวันรุ่งขึ้นจะได้รับเท่าใดสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความลับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นอัลลอฮฺบอกพระองค์จะไม่เปิดเผยความลับของพระองค์ให้แก่ผู้ใดล่วงรู้เป็นอันขาดแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าจะไม่มีผู้ใดสามารถที่จะล่วงรู้สิ่งที่เป็นความลับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เด็ดขาดแต่อัลลอฮฺก็ยกยกเว้นใครพี่น้องอิลลามานิรตฎอมิรรอซูลินนะครับอัลลอฮ์บอกนอกเสียจากผู้ที่พระองค์ทรงพอใจในตัวคนเหล่านั้นซึ่งคนเหล่านั้นคือใครพี่น้องคนทั่วไปไหมไม่ใช่พี่น้อง นะครับหมายถึงใครหมายถึงมินรอซูลินหมายถึงรอซูลหมายถึงศาสนทูตและศาสนทูตที่นี่หมายถึงใครพี่น้องหมายถึงทั้ง ศาสนทูตที่เป็นคนและศาสนทูตที่เป็นมาลาอิกะห์แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เป็นเรื่องเร้นลับนั้นนะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะให้รอซูลของพระองค์นะครับที่พระองค์ทรงพอพระทัยเนี่ยจากบรรดารอซูลและจากบรรดามาลาอิกะห์เท่านั้นที่จะสามารถล่วงรู้ความลับเหล่านั้นได้โดยกับความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับ สิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราเนี่ยพี่น้อง ใครรู้บ้างพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงรอบรู้ดีที่สุดและตัวของเราก็รู้ดียินนะชัยฏอนรู้ไหมไม่รู้พี่น้องแม้กระทั่งกอรีนที่อยู่ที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 ่อยู่กับเรานะเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยคิดอะไรในหัวใจ แต่ทำไมมาลาอิกะฮ์รู้ล่ะพี่น้องมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ด้านขวาด้านซ้ายทำไมพี่น้องก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสามารถที่จะรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเราได้ จึงสามารถที่จะบันทึกความดีความชั่วในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เรากระทำได้ใช่ไหมครับรอซูลก็เหมือนกันนะครับบรรดารอซูลนะครับแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ดีอัลลอฮฺตะอาลาทรงให้ท่านรอซูลเนี่ยรอบรู้ในสิ่งที่เร้นลับบางประการที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์นะครับฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกต่อบอกว่าฟะอินนะฮูยัสลุกุมิมบัยนิยะดัยฮิวะมินคัลฟิฮิรอซดาดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จึงปกป้องรอซูลของพระองค์นะครับทั้งเบื้องหน้าและข้างหลังนะครับหมายถึงใครพี่น้องมุอักกิบาตหมายถึงให้บรรดามาลาอิกะห์นะครับที่คอยดูแลคุ้มกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรพี่น้องเพราะบรรดารอซูลไม่ได้เหมือนคนทั่วๆไปเป็นมนุษย์เหมือนกับเรานี่แหละแต่มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เป็นคนที่มีความประเสริฐเป็นคนที่มีความดีงามอัลลอฮฺตะอาลาจึงเลือกจึงคัดสรรให้เป็นนบีเป็นรอซูลของพระองค์เพื่อประกาศคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงสนับสนุนบรรดารอซูลเหล่านั้นบรรดานบีเหล่านั้นด้วยกับการช่วยเหลือด้วยกับการคุ้มครองและการปกป้องนะครับและสิ่งที่สำคัญคืออัลลอฮฺตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์มาปกป้องและคุ้มครองบรรดานบีและบรรดารอซูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวต่อพี่น้องลิยะอะละมะอันกอดอับละกูริซาลาติร็อบบิฮิมอายะห์สุดท้ายพี่น้องอัลลอฮฺบอกว่าและเพื่อที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะได้รู้ว่าบรรดารอซูลก่อนหน้าเขาเนี่ยนะครับได้ประกาศศาสนาได้รักษาหน้าที่ได้กระทำได้เผยแพร่คำสั่งอัลลอฮ์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว วะอาฮาตบิมาละดัยฮิมและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ก็ ย่อมรู้ดีอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรอบรู้นะครับในสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติในการดะอวะห์ในการเชิญชวนของบรรดารอซูลเหล่านั้นและสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสมัยต่างๆเหล่านั้นวะอัฮซอกุลละชัยอินอะดะดาและอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียวนะพี่น้องพระองค์ทรงนับคำนวณทุกๆอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนแปลว่าอะไรแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาต้องการให้พวกเรารู้ว่าด้วยกับความ ยุติธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะบอกให้พวกเรารู้ว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลารอบรู้นะและไม่ไม่ใช่แค่รอบรู้อย่างเดียวอัลลอฮ์ตะอาลาทรงนับด้วยเพื่อให้บ่าวของพระองค์รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เป็นไปเนี่ยนะนี่มีหลักฐานนี่พวกเจ้าเป็นผู้กระทำจริงๆใช่ไหมครับไม่ได้เป็นการอาธรรมจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างใด ในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้ดีว่าเราปฏิบัติอะไรบ้างพี่น้อง เมื่อถึงวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาให้เราเห็น ให้เรานึกได้นะนั่นก็เป็นการเพียงพอแล้วใช่ไหมแต่ด้วยกับความยุติธรรมของอัลเลาะห์ตะอาลาและพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์จดบันทึกการงานทุกอย่างให้สิ่งต่างๆเป็นพยานในการงานของเราในความดีในความชั่วของเราเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่บ่าวจะได้รู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงยุติธรรมต่อบ่าวของพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ อาธรรมต่อบ่าวของพระองค์เลยฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นซูเราะห์หนึ่งที่สำคัญนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สอนพวกเราเอาไว้ในอัลกุรอานฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับประโยชน์จากซูเราะห์นี้นะครับผมจะสรุปคร่าวๆนะครับประการแรกเลยนะครับในซูเราะห์นี้เนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้พวกเรารู้ถึงการมีอยู่ของญินญินเป็นมัคลูกนะครับเหมือนกับเราเนี่ยแหละนะครับเป็นมัคลูกเป็นสิ่งถูกสร้างแต่พวกเขาถูกสร้างมาจากเปลวไฟและเมื่อพวกเขาถูกสร้างมาแล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้รับคำสั่งเหมือนกับพวกเรานี่แหละนะครับคำสั่งใช้เหมือนกับพวกเราเพียงแค่ข้อแตกต่างเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันและเมื่อพวกเขาทำดีก็จะได้รับการตอบแทนเมื่อพวกเขาฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์และรอซูลพวกเขาก็จะได้รับการลงโทษประการที่สองพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ตะอาลาทรงแต่งตั้งให้เป็นนบีและส่งมาเนี่ย นะครับไม่ใช่ส่งมายังมนุษย์เพียงอย่างเดียวนะส่งมายังญินด้วยนะครับฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลเป็นนบีที่ถูกส่งมาทั้งมนุษย์และก็ญินนะครับโดยเหตุนี้อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกไว้ในตั้งแต่ตอนต้นบอกว่าอะไรอัลเลาะห์ตะอาลาให้ญินกลุ่มหนึ่งเนี่ยมุ่งหน้าไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านรอซูลกำลังอ่านกุรอานในละหมาดเนี่ยเพื่อที่จะสดับฟังสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ได้บัญชาเอาไว้ ประการที่สาม ในซูเราะห์นี้ทำให้พวกเรารู้ถึงความเฉลียวฉลาดของบรรดาญินที่ศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่พวกเขาฟังอัลกุรอานพี่น้องพวกเขาจะสดับฟังเงียบนิ่งนะครับเพื่อจะได้คิดตามสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้และการที่พวกเขานิ่งเงียบแล้วก็ตั้งใจฟังเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เขาฟังและตั้งใจนะนะครับเข้าไปสู่หัวใจของเขาพวกเขาจึงได้รับทางนำด้วยกับอิสลามด้วยกับการอีหม่านด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ โดยเหตุนี้เองทำให้พวกเรารู้ถึงหน้าที่ที่สำคัญของเราที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่เราจะต้องเป็นคนที่มีความตั้งใจเวลาทำอะไรพี่น้องจะต้องตั้งใจกระทำและมีความจริงใจในสิ่งที่เราทำและขอความคุ้มครองและความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการช่วยเหลือในสิ่งต่างๆในการงานของเราประการที่สี่ในในซูเราะห์นี้อัลลอฮ์บอกให้พวกเรารู้ว่าเวลาที่ยินมาฟังอัลกุรอานกับท่านรอซูลเนี่ยพวกเขามาจำนวนมากพี่น้องมาด้วยความอยากที่จะฟังเนี่ยนะครับล้อมรอบท่านรอซูลกันอย่างหนาแน่นเลยนะครับเบียดเสียดเยียดยัดกันเข้ามาฟังท่านรอซูลนะครับปีนป่ายกันเข้าอยากที่จะฟังในสิ่งที่ท่านรอซูลได้อ่าน นะครับเพราะอะไรพี่น้องเพราะนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองประการที่ห้าพี่น้องในซูเราะห์นี้ทำให้พวกเรารู้ถึง ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบ่าวของพระองค์มีต่อท่านนบีของของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาส่งท่านรอซูลมาเพื่อเป็นทางนำนะครับเพื่อเป็นทางนำให้แก่ประชาชาตินี้เพื่อมาชี้ทางที่ถูกต้องเพื่อมาสอนมาอธิบายถึงบทบัญญัติของพระองค์ใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาส่งรอซูลมาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็รักษาและปกป้องท่านรอซูลด้วยใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาแจ้งข่าวของการมาของนบีท่านนี้ก่อนที่ท่านรอซูลจะรับการแต่งตั้งเป็นนบี พอท่านรอซูลได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีชั้นฟ้าที่เดิมเคยมีบรรดาจินและชัยฏอนขึ้นไปแอบฟังการสนทนาของบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ชั้นฟ้าที่ขอบฟ้านั้นพอท่านรอซูลได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีพออัลกุรอานถูกเริ่มถูกประทานลงมา ขอบฟ้าทั้งหมดถูกปกป้องอัลลอฮฺตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์คอยคุ้มกันนะครับอัลลอฮฺตะอาลาให้ก้อนอัลลอฮฺตะอาลาเอาก้อนไฟเนี่ยดวงดาวเนี่ยขว้างชัยฏอนที่ขึ้นไปแอบฟังการสนทนาของบรรดามาลาอิกะฮ์เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อเป็นการรักษาไม่ให้บทบัญญัตินั้นเกิดการสับสนกันใช่ไหมครับแต่สิ่งที่บรรดายินและชัยฏอนขึ้นไปแอบฟังนั่นคือการแอบฟังคำสั่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้บรรดามาลาอิกะฮ์ปฏิบัติสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ ส่วนอัลกุรอานนั้นญิบรีลเป็นผู้นำลงมาเนี่ยชัยฏอนไม่กล้าเข้าใกล้ญิบรีลด้วยความหวาดกลัวนะครับที่มีต่อญิบรีลอะลัยฮิสสลามประการถัดมาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายในซูเราะห์นี้ เป็นอีกซูเราะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้เรานั้นให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์อย่างถูกต้องให้เรามีเตาฮีดต่ออัลลอฮ์อย่างถูกต้องและบอกให้พวกเรารู้ถึงความเลวร้ายและอันตรายและห้ามปรามพวกเราให้ระวังจากเรื่องของการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการถัดมาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับอัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้พวกเรารู้ว่าเจ้านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่มีฐานะที่สูงส่งขนาดนี้ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถึงกระนั้นท่านรอซูลก็ไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษกับใครหรือผู้ใดได้เลยฉะนั้นในเมื่อท่านรอซูลไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษตัวเองได้และไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษแก่คนอื่นได้แล้วจะมีใครกันในหมู่มวลมนุษย์ที่เขาสามารถที่จะกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ไม่มีพี่น้องนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและประการสุดท้ายในซูเราะห์นี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เร้นลับหรือความลับต่างๆและสิ่งที่มันเร้นลับเกินกว่าสิ่งที่มนุษย์จะสามารถรับรู้และสัมผัสได้นะสัมผัสได้นั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวจะไม่มีผู้ใดสามารถที่จะล่วงรู้ได้นอกจากผู้ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาเขาคนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงพอใจเขาจากบรรดารอซูลนะครับทั้งเป็นมาลาอิกะห์และเป็นรอซูลที่เป็นนบีหรือเป็นรอซูลนะครับฉะนั้นผู้ใดใครก็ตามที่อ้างว่าตัวเองนั้นรู้ในสิ่งที่เร้นลับของหายใช่ไหม ใช่ไหมไปหาคนคนนั้นคนนี้สามารถที่จะบอกได้ของอยู่ตรงนั้นของอยู่ตรงนี้ นะครับไม่สบายเจ็บป่วยไปหาหมอเนี่ยหาหมอตรงไหนก็ไม่มีใครรู้แต่มาหาหมอแบบนี้เนี่ยโอ้หมอรู้หมดเลยมีแบบนั้นมีแบบนี้เกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นี่แปลว่าคนคนนั้นอ้างว่ารู้ในสิ่งที่เร้นลับซึ่งมันเป็นคุณลักษณะส่วนตัว ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวไว้บอกว่าผู้ใดก็ตามที่เข้าไปหาหมอดูผู้ใดก็ตามที่เข้าไปหาโหรที่ทำนายทายทักอ้างว่ารู้ในสิ่งที่เร้นลับสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในวันข้างหน้าไปหาคนที่ทำไสยศาสตร์นะครับแล้วก็เชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นพูดคนเหล่านั้นได้ปฏิเสธต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมายังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วแปลว่าได้ปฏิเสธต่ออัลกุรอานปฏิเสธต่อคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าคนคนนั้นได้ตกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็ได้เรียนรู้ถึงบทเรียนต่างๆนะครับข้อคิดต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกพวกเราเอาไว้ในซูเราะห์อัลญินนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ศึกษาหาความเข้าใจในอัลกุรอานและปฏิบัติตามและยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพื่อที่เราจะได้รับกับทางนำและได้รับกับความสุขที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์